สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KLN General นะคะ โดยวันนี้นะคะ ชมจะพาทุกคนนะคะ มาชมหอพักของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นี่เองนะคะ นั่นก็คือหอพักนักศึกษาหญิงเวียงบัวหนึ่งนั่นเองนะคะ โดยอันดับแรกนะคะเรานะคะจะพาทุกคนนะคะ เริ่มไปดูตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะให้ดูด้วยว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง และลักษณะภายในหอนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ โดยอันดับแรกนะคะจะพาทุกๆคนนะคะไปรู้จักพี่ที่ดูแลหอหญิงนี้ก่อนนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลย และนี่นะคะเราเองก็ได้ลงมาอยู่ที่ชั้นหนึ่งตรงหน้าเคาน์เตอร์แล้วนะคะและนี่นะคะก็คือพี่ที่ดูแลหอหญิงนี้นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หนิงนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลหอพักหญิงเวียงบัวหนึ่งนะคะ
ค่ะ และอยากจะขอสอบถามพี่หนิงสักเล็กน้อยนะคะว่าถ้าเกิดต้องการที่จะพักในหอพักหญิงเนี้ยค่ะ สามารถที่จะติดต่อจองช่องทางไหนได้บ้างนะคะ
อ๋อ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจที่จะติดต่อจองห้องพักนะคะ ก็สามารถติดต่อผ่านทางพี่หนิงได้โดยตรงเลยเนาะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของพี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้เนาะค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือทางเพจ Facebook งานหอพักมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเรานะคะ ก็สามารถเข้าไป สอบถามได้ทาง inbox ก็ได้นะคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวพอตอนท้ายคลิปนะคะ เราจะทิ้งที่อยู่และเบอร์โทรช่องทางการติดต่อของหอพักนี้เอาไว้นะคะ ก็ขอบคุณพี่หนิงมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันดับต่อไปนะคะ จะพาทุกๆคนนะคะ พาชม ภายในหอพักนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะเราก็จะพาทุกๆคนนะคะมาชมภายในหอนั่นเองนะคะ โดยเรานะคะจะเริ่มตั้งแต่ชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งชั้นหนึ่งนี้นะคะก็จะมี ห้องสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายนะคะ โดยก็จะพาทุกคนนะคะมาดูห้องนี้นะคะ เป็นห้องแรกเนาะของในชั้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ โดยห้องนี้นะคะจะเป็นห้องออกกำลังกายนั่นเองนะคะ ก็คือนักศึกษานะคะสามารถมาออกกำลังกายที่นี่ได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็ตรงโซนนี้นะคะเป็นห้องน้ำนั่นเองนะคะ โดยห้องฝั่งนี้นะคะจะเป็นห้องห้องน้ำชายนะคะ แล้วก็อีกฝั่งนะคะเป็นห้องน้ำหญิงนะคะ ซึ่งเอาไว้สำหรับผู้ปกครองนะคะ สามารถมาเข้าห้องน้ำอันนี้ได้นะคะ เวลาตอนที่มาเยี่ยมนักศึกษานั่นเองนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาดูที่ลานจอดรถของหอพักนี้นะคะ และนี่นะคะก็คือห้องอ่านหนังสือนั่นเองนะคะโดยห้องนี้นะคะโดยส่วนใหญ่ นักศึกษาที่ต้องการที่จะมา หาห้องที่สงบแล้วก็อ่านหนังสือนะคะก็จะเป็นห้องนี้เลยนะคะโดยห้องนี้นะคะห้ามรบกวนหรือส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้ผู้อื่นเสียสมาธิในการอ่านหนังสือได้นั่นเองนะคะ ค่ะและชมและตอนนี้นะคะชมจะพาทุกคนนะคะมาชมที่ห้องทำงานอีกสองห้องนะคะโดยห้องทำงานนี้นะคะสามารถที่จะใช้เสียงได้นะคะแล้วถ้าเกิดหากต้องการให้เพื่อนเอ่อข้างนอกนะคะมาทำงานในห้องในในห้องทำงานนี้ได้นะคะก็ต้องแจ้งที่ที่ดูแลหอก่อนนะคะ และนี่ก็คือห้องที่ทำงานห้องแรกนะคะโดยห้องนี้นะคะจะมีมีแอร์ให้นะคะก็สามารถเปิดได้นะคะแล้วก็เมื่อ ใช้ห้องเสร็จแล้วก็ควรจะปิดแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือห้องทำงานที่สองนั่นเองนะคะโดยห้องนี้นะคะก็สามารถใช้เสียงได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าคือห้องนี้นะคะจะไม่มีแอร์แต่ห้องนี้นะคะกว้างกว่าห้องเมื่อกี้นั่นเองนะคะ
โดยอันดับแรกนะคะ จะต้องทำการสแกนใบหน้าก่อนเข้าหอพักทุกครั้งนะคะ ก็จะเป็นสำหรับนักศึกษาที่พักอยู่ในหอพักนี้เท่านั้นนะคะ
ค่ะและต่อไปนะคะเราก็ จะพาทุกคนนะคะเข้ามาดูภายในหอแล้วนะคะโดยอันนี้คือชั้นหนึ่งที่เราได้เข้ามากันนะคะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษานะคะนั่นก็คือนี่นะคะ ห้องเครื่องซักผ้านั่นเองนะคะ ค่ะแล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างนึงนะคะนั่นก็คือมีโดยหอนี้นะคะมีลิฟต์ให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะเข้าไปชมภายในห้องกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย
หอในหอพักนักศึกษาหญิงเวียงบัวหนึ่งนี้ มีทั้งหมดอยู่เจ็ดชั้น ชั้นละสิบหกห้อง แบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งซ้ายมือมีสิบสองห้อง ฝั่งขวามือมีหกห้อง โดยหอพักนี้มี ไวไฟ ฟรี และมีกล้องวงจรปิดอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริการกุญแจสำรอง และเจ้าหน้าที่ช่างซ่อมบำรุงหอพักด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็จะพาทุกๆคนนะคะเข้าไปดูภายในห้องกันนะคะว่ามี ว่าภายในห้องมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ และนี่ก็คือห้องสิ่งอำนวยความสะดวกของหอพักนี้นะคะก็จะมีทั้ง ตู้เสื้อผ้านะคะตู้เสื้อผ้าก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะก็จะมีทั้งกระจกให้ด้วยนะคะมีที่แขวนให้เนาะ นี่ก็มีอีก แล้วก็มีโต๊ะก็โต๊ะทำงานเก้าอี้ให้นะคะแล้วก็เตียงนี้นะคะมีขนาด สามจุดห้า ฟุตนะคะมีหมอนให้เนาะ ค่ะแล้วนี่นะคะก็คือระเบียงนะคะก็สามารถตากผ้าได้จากตรงนี้นะคะก็จะรับแสง แสงอาทิตย์จากตรงนี้เนาะแล้วก็มีซิงค์น้ำให้ด้วยนะคะสามารถวางจานชามอะไรตรงนี้ได้หมดเลยนะคะอืม และนี่นะคะก็เป็นห้องน้ำนั่นเองนะคะโดยฝั่งขวามือนะคะก็จะเป็นห้องสุขานั่นเองนะคะ แล้วก็ห้องซ้ายมือนะคะจะเป็นห้องอาบน้ำนะคะก็จะมีราวตากผ้าไว้ให้นะคะแล้วก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่นฝักบัวนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องรายละเอียดของหอพักนะคะ โดยอัตราค่าหอพักนะคะ คิดเป็นราคาต่อคนต่อหนึ่งเทอม แล้วก็โดยนักศึกษานะคะสามารถเลือกได้ตามความต้องการว่าจะพักกันกี่คนนะคะ โดยหนึ่งห้องนะคะสามารถพักสูงสุดได้สี่คนนะคะ ส่วนเรื่องราคานะคะขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่พักในแต่ละห้องนะคะ โดยเรทราคานะคะก็จะขึ้นตามภาพนี้ให้เลยนะคะ ส่วนเรื่องค่าประกันนะคะ ค่าประกันคือจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็จ่ายเพียงแค่ครั้งเดียว และจะได้คืนก็ต่อเมื่อเอ่อออกหอพักไปแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนค่าไฟคิดเป็นหน่วยละเจ็ดบาทนะคะ ส่วนค่าน้ำไม่คิดค่าบริการค่ะ ค่ะ แล้วก็ชมนะคะก็ได้พาทุกๆคนเนาะได้เข้าชมภายในหอพักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นไงกันบ้างคะ โอเคกันไหม ก็จริงๆนะคะ ก็หอพักนี้นะคะ เป็นหอพักหญิงล้วนเนาะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนักศึกษาหญิงทุกๆคนนะคะ ที่สนใจที่อยากจะมาพักในหอพักในตัวเมืองเชียงใหม่นี้นะคะ ก็สามารถมาพักที่หอพักใน CMRU นี้ได้เลยนะคะ ก็ทั้งราคาประหยัดสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ก็ชมนะคะจะทิ้งช่องทางในการติดต่อเอ่อของงานหอพักไว้ให้นะคะ ก็ตามที่ได้สัญญาเนาะมีทั้งช่องทางการติดต่อแล้วก็มีที่อยู่ให้นะคะ ซึ่งก็จะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็สามารถมาพักกันได้นะคะ มาพักกันเยอะๆเนาะก็ตอนนี้หอพักนะคะ ก็ยังมีห้องว่างอยู่หลายห้องเลยนะคะ ก็มาพักกันได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย